สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดี
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ดอลลี่ ดอลล
Dolly Future Park นะครับ
ี่
เดี๋ยวเรามาดูนะ วันนี้เรามีของใหม่เข้ามาที่ร้านนะครับ แล้วพี่เขาก็ใจดีมากๆเลยนะครับ ให้เราได้แนะนำของใหม่เนาะโอเคนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ
ไปดูกันเลย
นี่ไปดูกันเลยนะ นี่ น้องโต้เปานะเพื่อนๆนี่ น้องโต้เปานะ นี่เข้ามาใหม่นะฮะ นี่เป็นน้องโต้เปาเพิ่งมาเลยนะ นี่มีอยู่แปดตัวนะ เพื่อนๆ นี่
อันนี้มีน้องอะไรนะมั่ง
อ่ามีคล้ายๆกับค่าย Baby Tree เลยนะ แต่ว่างานดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ งานดีมากๆเลยนะ นี่เราอยู่ที่ร้าน Doridolly นะเพื่อนๆ มีน้องตามนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูน้องหน้ากล่องกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะนี่ น้องหน้ากล่องนะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่
นี่
มีน้อง
น้องไก่
มีน้องไก่นะเพื่อนๆ แล้วก็น้องกระต่ายนะ
น้อง
น้อง
กบ
แกะนะฮะ แล้วก็น้อง
หมี
โคอาล่านะ น้องหมา น้องหมีนะเพื่อนๆ แล้วก็น้องแมวนะ แล้วก็มีน้อง
หมา
หมาใช่ไหม
ใช่หมา
หมานะ
อ้าว
มีหมาสองตัวเหรอ <laughs> โอเค
ใช่ไหม
แล้วก็มีน้อง secret นะ โอเคนะฮะ
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน
นี่ <laughs> หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะ โอเค นี่ นี่จริงๆ
มีน้องแมว
โอเค นี่ พี่เขาตั้งเก้าอี้ให้นะ แล้วก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรานั่งพูดซะหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะ นี่ร้าน Doridolly นะ โอเคนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้องแต่ละตัวกันนะ เราเริ่มจากน้องคนนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นน้องแมวเนาะ นี่ น้องแมวนะฮะ เป็นพวงกุญแจแบบนี้นะ เพื่อนๆ เป็นพวงกุญแจแบบนี้นะครับ สีดำนะตาสวยมากเลยนะ เพื่อนๆ ตาสวยมากเลยนะ เราก็จะบอกว่าราคาดีมากๆด้วยนะเพื่อนๆ ราคาเท่าไหร่นะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้องหมี ใช่ไหมเอ่ย นี่ น้องหมีนะ มี
มีเครื่องด้วย
มีผึ้งด้วยนะ แล้วก็นี่งานดีมากเลยนะ เพื่อนๆเนาะเนาะ
ไม่ใหญ่นะใส่พวงกุญแจ
น้องโต้เป่ากำลังดีเลยนะครับ ห้อยเป็นพวงกุญแจนะ ห้อยเป็นพวงกุญแจนะ กำลังดีเลยนะ แล้วก็งานดีมากๆนะ แล้วก็ตาสวยมากๆนะ เพื่อนๆ เป็นตาแก้วนะ เป็นตาแก้วแบบนี้นะครับ นี่นะ เนาะ โอเค สวยมากนะครับ แล้วก็มีน้องแกะนะ มีน้องแกะนะ นี่น้องแกะ นะ น้องแกะแบบนี้นะฮะ ตาสวยมากนะเพื่อนๆ ตาสวยมากๆเลยนะครับ นี่ นะ ยกบล็อกก็ สามพันสอง ยี่สิบ เอง นะเพื่อนๆ นี่ สามพันสอง ขอดู ราคาอีกทีนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมบอกราคานะ
สามร้อย
สองพันสามร้อยยี่สิบ
อ่าสองพันสามร้อยยี่สิบ
สองพันสามร้อยยี่สิบ โอเค ต่อไปเป็นน้องโคล่านะเพื่อนๆ น้องโคล่านะ นี่น่ารักมากเลยนะ นี่ให้ดูตาน้อง นะ เห็นไหมเนาะ แล้วก็มีพวงกุญแจแบบนี้นะ มีเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะฮะ นะ นี่ นี่ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าเลยนะ เพื่อนๆ แล้วก็มีน้องหมา นะ นี่ น้องหมา น่ารักมากเลยนะฮะ นี่มีหมวกด้วย นี่ข้างบน
มีหางด้วยนะ
มีหาง มีหางหน่อยๆ นี่อย่างนี้นะ ทุกตัวมีหางนะ เพื่อนๆ ขนาดกำลังดีมากเลย นะ แล้วก็เราชอบน้องหมาคนนี้นะ นี่ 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 ตาสวยมากเลยนะ เพื่อนๆ ตาสวยมากๆเลย ข้างหลังเป็นแบบนี้นะ นี่สีชมพูนะ นี่
หมามีสองสีหูสองสี
หมามีสองสีนะ
ไม่หูอะหูน้อง
ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เราเริ่มสับสน
หมาสองตัวนะ
ใช่ไหม อันนี้น้องหมาไหม
ใช่หมา สองสายพันธุ์
อ่า น่ารักมากเลย นะ รีบมาซื้อนะ เพื่อนๆ จุ่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเองนะ เพื่อนๆ จุ่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเองนะ ราคาดีมากเลยนะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะ อันนี้เป็นน้องกระต่ายนะ มีแครอทด้วย นะ มีแครอทด้วยนะ ตัวสีชมพู นะ เป็นพวงกุญแจหมดเลยทุกตัวนะครับ แต่น้องกระต่ายไม่มีหู ไม่มีหางนะ เพื่อนๆนี่ดูปากน่ารักมากเลย ปากน่ารักมากๆอ่ะ เพื่อนๆนี่นะ ตาแก้วนะ สวยมากๆนะครับ
ที่ผมหน้ามา
นะ แล้วก็มีน้องลูกเจี๊ยบ นะ น้องลูกเจี๊ยบ นี่ น้องลูกเจี๊ยบ มีตรงนี้ด้วยนะ เพื่อน
ไข่เหรอ
ๆนะ
มีไข่ไหม
น่าจะเป็นไข่ดาวนะ <laughs> ไข่ดาวนะ น้องชิคเก้นนะ น้องชิคเก้นนะ นี่ น้องโต้เป่านะ นี่ออกเสียงเป็นภาษาจีนว่าโต้เป่านะ เพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยนะ โอเคนะฮะ นี่ แล้วก็น้อง น้องแกะน่าจะดูแล้วเนาะ น้อง น้องแกะน่าจะดูแล้วนะ แล้วก็เนี่ยที่นำเสนอมากๆเลย น้องหมีนะ เห็นไหม น้องหมีน่ารักมากๆเลยนะ นี่มีหาง แล้วก็ลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยนะ เราเกรงใจนะ เดี๋ยวน่าจะไปรีวิวดูตัวอื่นนะ โอเคนะฮะ เพื่อนๆ เนาะ นี่น่ารักมากๆเลย เข้ามาจุ่มกันนะ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะฮะ อย่างนี้ นะ น่ารักมากนะครับ โอเคนะฮะ
ไหนลูก
โอเคครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะน้องโต้วเปากันนะครับ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะ มี แปด ตัวแล้วก็หนึ่ง secret นะครับ ที่ร้าน Doridolly นะ เพื่อนๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะ รีบเข้ามานะ ของเข้ามานะครับ วันนี้วันแรกเลยนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ แปด ตัวนะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะ โอเคนะ เพื่อนๆ นี่แกะเลยนะ นี่ทฤษฎีกล่องไม่สวยนะ เราอาจจะได้ secret นะ อ๋อเขาแกะตรงนี้ <laughs> โบ๊ะบ้ามากเลย แกะตรงนี้นะ เขามีที่แกะตรงนี้นะ เพื่อนๆ โอเค แกะออกมาแล้วนะ นี่ แล้วก็ลุ้นกันนะ มีซอง มีซองนะ ซองเป็นแบบนี้นะ น้องโต้วเปานะ นี่ อย่างนี้นะครับ ซองสวยงามมากเลยนะ เพื่อนๆ อย่างนี้นะ แล้วก็ลุ้นน่ะ เราไม่ดูการ์ดนะ เราไม่ดูการ์ดนะ เราแกะเลยแล้วกันนะ นี่ลุ้นมากเลย <laughs> เราจะได้ตัวไหนนะ <laughs> ดูดิ หล่นไปหมดเลยนะ นี่คนเยอะมากเลยนะที่ร้านนะ สีอะไรนะ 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 อุ้ย อุ้ย น้องหมา <laughs> น้องหมาเพื่อนๆ โอเค เราได้น้องหมานะ น่ารักมากๆเลยนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นตากันนะ เรามาลุ้นตากันนะฮะ เป็นตุ๊กตาพวงกุญแจนะ นี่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 หมาสีขาวนะ เอาอีกแล้วอีกแล้ว ตาจะไปแล้วเฮ้ย นี่เหม่งสีฟ้านะ เพื่อนๆ อุ้ยตาน่ารักมากเลยดูดิ ตาน้องสวยมากๆเลยนะ เพื่อนๆ นี่ โอเค นะ นี่น่ารักมากนะ นี่น่ารักมาก โอเคนะฮะ รีบมากันนะฮะ ร้าน Doridolly นะ เพื่อนๆมาแล้วนะ สุ่มละ สองร้อยเก้าสิบ เองนะ เพื่อนๆนี่น่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคนะ นอกจากนั้นแล้วนะ ยังมีตุ๊กตาใหม่ๆนะ เข้ามาเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่ร้านก็มีน้องโนมินะ เพื่อนๆ น้องโนมิที่เป็นฟิก figure นะ แล้วก็ตาขยับได้นะ เพื่อนๆ ตาน้องขยับได้ นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะ นี่ ดูสีสัน ตาน้องขยับได้นะ เพื่อนๆ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่ตาน้องขยับได้นะ น่ารักมากๆนะ เพื่อนๆ
มันมีน้องอยากได้
นี่ อ่า สีสวย นี่มีตัวจริงให้ดูนะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ เพื่อนๆ น้องโนมินะ น้องโนมินะครับ ที่มีเป็นตุ๊กตาด้วยนะ นี่ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็ขายหมดไปรอบหนึ่งแล้วนะ เพื่อนๆ ใครที่อยากได้ ส่วน figure เนี่ย มี หกจุ่มนะ หนึ่งกล่องเนี่ย ตัวตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ หกตัวนะฮะ หกตัวตามนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่ามี secret หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตาน้องขยับได้ อันนี้สุ่มละ สามร้อยแปดสิบ นะ เพื่อนๆ สุ่มละ สามร้อยแปดสิบ นะ โอเคนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะ น้องเป็ดราคาดีมากๆเลยนะ Upset Duck นะครับ จุ่มละ หกร้อย นะครับ สำหรับคอสองเนาะ แล้วก็คอหนึ่งนะ จุ่มละ ห้าร้อยแปดสิบ นะ เพื่อนๆ ถ้ายกบล็อกก็ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะ จุ่มละ ห้าร้อยแปดสิบ นะ นี่แล้วก็พี่เขาบอกว่า วี สาม กำลังจะมานะ เพื่อนๆ ใครที่เป็นแฟนน้องเป็ด Upset Duck นะ วี สาม กำลังจะมาเร็วๆนี้นะ นี่ไม่นานเกินรอนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะ ต้องขอบคุณร้าน Doridolly มากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามคลิปเรานะ ในวันนี้ที่เรามาอัปเดตนะครับ น้องตุ๊กตานะ น้องโต้เป่านั่นเองนะ นี่มีอยู่ที่ร้าน Doridolly นะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ นี่ โอเคนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกใหม่ ภายในเดือนกันยายนนี้ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าราคาพิเศษสุดๆไปเลย จากทางร้านตามนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารได้ตาม Facebook Fanpage Instagram และ ไลน์ แอด ได้ตามนี้เลยนะครับ Behind the scene นะเพื่อนๆ จุ่มเดียวไม่มีอยู่จริงนะ ไอ้จุ่มเดียวไม่มีอยู่จริงนะ <laughs> เพราะน้องน่ารักทุกตัวเลยนะ ดูสิ นี่ให้ดูน้องแมว
เอาตัวนี้
นะ ให้ดูน้องแมว
อันนี้สด อันนี้แบบว่า
นี่น้องแมว พอดีกล้องไม่โฟกัสนะเพื่อนๆ ขอไป นี่อย่างนี้ นะฮะ เอาตัวนี้ใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ฮะ ได้เลย อันนี้เลือกแล้วใช่ไหม นี่ ดูดู ดูคุณปายา <laughs> โอเค
ดูดิว่าจะได้ตัวไหน
เราไปลุ้นกันนะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะ
จ่ายตังค์ก่อนไหม
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ
เรามาแกะกันเลย อดใจไม่ไหว เรามาแกะกันเลยว่าเราได้ตัวไหน <laughs> ตอนแรกว่าจะแกะที่บ้านไม่ไหว ขอแกะเลยละกัน
นี่ร้านคนเยอะมากเลยนะ
secret ได้ไหม secret ได้ไหมอ่ะ ไม่ไม่แบบ
อุ้ย
นี
ลุ้นลุ้นไม่ต้องดูการ์ด
่
ไม่ต้องดูการ์ด
ไม่ต้องเอาการ์ดเหรอ
ไม่ต้องดูการ์ดเดี๋ยว
ไม่ดูก็ได้
ฟังฟังมา
ไม่ดูการ์ด <laughs>
ให้ตัวไหน
คำหูไม่รู้
แกะแกะที่ร้านได้บรรยากาศนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันได้ตัวไหน
อุ้ย อุ๊ย <laughs> ได้ตัวที่อยากได้อ่ะ
สีน้ำตาลไหม เฮ้ยอุ้ยหมี
หมี หมี
เฮ้ยหมี
<laughs> ได้ตัวที่อยากได้
โอเค นะหมีแต่ว่าน้องเหม่งส้ม
นี่ไงหมี เหน่งชม
น้องเหม่งส้ม น้องเหม่งส้มตาสีชมพู
นี่นี่การ์ดน้องการ์ดน้องอยู่ข้างใน
โอเคนี่การน้องเป็นแบบนี้นะฮะ
ไปกลับบ้านกัน <laughs> อุ้ยตาสีชมพูตาหวานมากเลย
โอเค ตาหวานมากเลยเพื่อนๆโอเคนะฮะ
โอเคสบายใจแล้ว
นี่เพื่อนๆห้อยแล้วก็เป็นแบบนี้นะน้องน่ารักมากเลยตาน่ารักมากๆเลย นะขอบคุณพี่พรีมากๆเลยนะครับเจ้าของร้าน Doridolly นะเด้ เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่น้องหมานะนี่เป็นแบบนี้โอเคนะฮะ
ห้อยพอดีนะไม่ใหญ่
ห้อยพอดีเลยพอดีกระเป๋าเลยนะฮะนี่ โอเคฮะ นี่เราได้มาแล้วอีกหนึ่งจุ่มนะเพื่อนๆโอเค โอเค บ๊ายบาย